สวัสดีนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีวันศุกร์นะคะ วันนี้นะคะมีฝนมีลมฝนนะคะแต่ว่า ก็อากาศก็ยังแบบมีแดดอยู่นะคะแต่ไม่เราไม่รู้ว่าวันนี้จะมีพายุฤดูร้อนตามที่กรมอุตุแจ้งไว้หรือเปล่าเนาะ สังเกตเลยค่ะลมพัดแรงนะคะ นี่ลูกเป็ดก็วันนี้ไม่ร้อนมากนะคะ ตอนเที่ยงนี้ไม่ร้อนมากนะคะ แต่ว่าไก่พี่อะ พี่ได้ฉีดยาให้ไปแล้วค่ะหนึ่งตัวนะคะคือเหลืองนะ เหลืองเหมือนจะป่วยจริงๆนะคะแล้วก็จูเลียด้วย ยืนหลับกันนะคะแต่พี่ก็ไม่รู้ว่าที่ป่วยเนี่ยเพราะว่าเอ้ยที่ยืนหลับเนี่ยเพราะว่าป่วยหรือว่า หรือว่าง่วงหรือว่าอะไรนะคะเนี่ยเหลืองเนี่ย เหลือง ค่ะ เหลืองก็ โดนฉีดยาไปแล้วนะคะวันนี้ แต่เขาก็ยังกินอะไรต่ออะไรดีอยู่นะคะ แล้วก็มีจูเลียอีกคนนึงจูเลีย ไปไหนแล้วล่ะ เนี่ยค่ะยืนหลับเนี่ยค่ะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะจูเลีย นี่ค่ะ อันนี้แหละ ก็ยังดูร่าเริงอยู่นิดหน่อยนะคะหงอนยังแดงอยู่ แต่ก็ เหมือนจะยืนยืนหลับอยู่นะคะ ถ้าเป็นคนอื่นก็ยังร่าเริงค่ะกระโดดโลดเต้นได้ค่ะ อืมเอมม่าของพี่ดีไปเลยอะตั้งแต่พี่ให้กินยานะคะ กินแคลเซียมนะคะเอมม่ารู้สึกว่าจะสดชื่นขึ้นเยอะ นี่ค่ะพวกเด็กๆ วันนี้ก็อากาศดีหน่อยนะคะเพราะว่า ไม่เราก็ไม่รู้ว่าตอนตอนกลางคืนจะมีพายุฤดูร้อนหรือเปล่า แต่ตอนกลางวันเนี่ยวันนี้เย็นนะคะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเย็นนะคะ ลมพัดเย็นดีจนไปถึงบ่ายสามโมงบ่ายสี่โมงเนี่ยค่ะ จะเริ่มร้อน ดูเลย พวกคนอื่นเขาอยู่ข้างนอกได้นะคะจะมีนักเลงโตอยู่ข้างใน สองสามตัวนะคะ เขาก็คงอยากออกมาแหละ อยากออกมาทำร้ายคนอื่น <laughs> เป็นชุมชนแออัดหน่อยนะคะ เราเอาใส่น้ำ ช่วงหน้าร้อนนี่พี่ให้ให้ใส่น้ำ อะไรอะไบโอเงี้ย ที่มันเป็นสีแดงๆอะค่ะ บี โอ สิบสองอะไรนะคะ ทรัพยากรเป็ดเยอะหน่อยนะคะช่วงนี้ วันนี้ไม่มีใครเล่นน้ำเลยนะคะ มาดูเพราะว่าเราเราขังเหลืองไว้ในกรงต่างหากแบบนี้นะคะ แต่ว่าเขาเขาเหมือนจะโอเคดีนะคะ พี่ก็เลยมาปล่อยเดินเล่น นะคะ ว่าไงคะลูก ไปละ ก็ไม่ซึมเศร้าซะทีเดียว แต่ตอนเช้าอ่ะคอยจะซึมนะคะ ง่วงซึมอ่ะ นั่งหลับยืนหลับอะไรแบบเนี้ย ทีนี้เราก็ไม่รู้ว่าป่วยหรือว่าง่วงนะคะ มันมีสองสองอย่าง มีป่วยกับง่วง เนี่ยใส่น้ำอันนี้ให้กินนะคะ ตัวนี้แหละเหลือง พี่ไม่สาวสาวไฮบริดพี่ไม่ได้ตั้งชื่อให้นะคะ ห้าตัว พี่ก็เรียกเหลือง เรียกแดง เรียกลูกสาวอะไรไปทั่วนะคะ ไฮบริดห้าตัว ไม่มีชื่อนะคะก็มีเหลืองนั่นแหละ มีขาวตัวนั้นนะพี่เรียกขาว เพราะว่าเขาจะออกสีขาวๆหน่อยนะคะ อยู่นู่นนะคะ เนี่ยหนูมาแกล้งน้องใหม่แล้วก็วันนี้นะคะ ได้ แกะสะเก็ด <laughs> แกะสะเก็ดที่รอยยุงกัดที่ที่หงอนของฮอลลี่นะคะ ฮอลลี่นั่งฟักไข่อยู่ แล้วก็เอานาโนพ่นให้นะคะ สะเก็ดหนามาก ถ้าแต่ก็เหมือนแห้งดีนะคะ ร่อนออกมาดีนะคะ แต่มีความหนามากเลยอะ พี่ก็เลยว่าพี่แกะดีกว่า พี่ไม่รอดีกว่า เพราะว่าถ้ารอพี่ไม่รู้ว่าข้างในมันจะจะเน่าเปล่าข้างในอะไรแบบนี้เนาะ พี่ก็เลย นะคะ
But it's the only thing that I know.
ฮอลลี่
When it gets hard, you know it can get hard sometimes.
สภาพภายนอกนะคะ วันนี้ วันนี้ อ่า สถานการณ์ เรียบร้อยดีนะคะ จากการมาเยี่ยมชมตอนพักเที่ยง แล้วก็ลมพัดเย็นสบายดีด้วยนะคะ นอนหลับกัน เนี่ยจูเลียเนี่ยเหมือนจะป่วยนะคะ เหมือนยืนยืนหลับอยู่นะคะ เพราะว่าไก่ถ้าเกิดแข็งแรงดีจะต้องเป็นเหมือนสองตัวนี้ ก็คือจะต้องคุยเขี่ยเล่นอะไรไปตลอดนะคะ ไก่ ถ้าแข็งแรงดีเนาะ คือจะไม่ยืนหลับอะ แต่ก็ช่วงนี้ก็ถ้ามีนอนมั่งอะไรมั่งก็ ต้องให้อภัยนะคะ เพราะว่าร้อน <laughs> นี่เหลือง คนสวยเหมือนกันนะคะ ไก่ไฮบริดเนี่ย ดูลูกชายนะคะ จอมเกเร สังเกตจากลมพัดนะคะ พวกนี้ก็จะยังเล่นอยู่เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าของเขาเนี่ยน้ำเขาจะไม่ร้อนค่ะ น้ำจะไม่ตากแดด อ่างน้ำเขาอยู่ใต้ต้นมะม่วงนะคะ แต่ว่าอันโน้นอ่ะ อ่างจะตากแดดนะคะ อยู่ใต้มีร่มฝรั่งให้นิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวให้โคเอเข้าบ้าน โคเอเข้าบ้านค่ะ โคเอก็เดินไม่ค่อยถนัดนะคะ เดินไปแป๊บแป๊บ แล้วก็ไม่กล้าเดินไปนะคะ เพราะว่ากลัวไก่ นี่นะคะ เป็นสภาพหงอนของฮอลลี่นะคะ เห็นไหม นี่ค่ะ พี่แกะสะเก็ดให้แล้วเนาะ ไปละไปละ เขาจะไม่ค่อยอยากอยู่ข้างนอกนะคะ ช่วงเขาฟักไข่ แกะแล้วก็ก็จะเห็นหงอน ด้านในเป็นซีดๆหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่มีเลือดนะคะ เหมือนสะเก็ดเริ่มแห้งแล้วอะ สะเก็ดหนามาก เห็นไหม หงอนไม่สวยเลยเนาะ โดนยุงกัด มัวแต่ไปนั่งฟักไข่ค่ะ น่าจะโดนกัดตอนกลางวันด้วยแหละ แล้วก็ พี่แกะให้แล้วก็เอานาโนนะคะ พ่น นาโนของแมวอะ พ่นก็แห้งดีนะคะ ช่วงนี้ฮอลลี่ฟักไข่ ไข่ปลอมที่พี่ปั้นไว้ให้นะคะ พี่ไม่ได้เอาไข่เป็ดใส่ไว้ให้หรอกนะคะ เพราะว่าช่วงนี้พี่ พี่ไม่ได้อยากได้ลูกเป็ดแล้ว พี่ก็เลยไม่ได้ให้เขาฟักไข่ ที่ว่าสามารถเกิดตัวได้นะคะ ไข่ไก่ทั้งหมดของพี่นี่ไม่สามารถเป็นตัวได้นะคะ เพราะว่าพี่จะมีแต่สาวๆนะคะ ไก่ ก็เหลือแต่ว่าถ้าวันไหนมีไข่ฟักเนี่ย ถ้าต่อจากฮอลลี่นะคะ ก็จะเป็นมาตานี่นะคะ เตรียม เตรียมรอฟักได้เลยนะคะ อาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ย ฮอลลี่อาจจะฟักก่อนล่วงหน้าสักสองอาทิตย์ แล้วก็เดี๋ยวมาตาเขาก็ไปนั่งฟักบ้างนะคะ พี่สงสารช่วงฟักอ่ะ เขาจะไม่ค่อยลงมากินข้าวค่ะ แต่ก็มีคนบอกว่าเขามาลงมากินเป็นเวลาของเขา ก็ครั้งที่แล้วที่ได้ลูกเป็ดมาสามตัวนะคะ พี่ให้มาตาฟักให้นะคะเนี่ย แต่ครั้งนี้มาตาคงได้ฟักไข่ทิพย์เหมือนเหมือนฮอลลี่แหละ เพราะว่าพี่ไม่เอาลูกเป็ดแล้ว นี่นะคะ มาตานะคะ เป็นไก่เหวิงชางนะคะ ไก่เนื้อ ไก่เนื้อเหวิงชาง พี่เลือกมาเลี้ยงสองตัวนะคะ เพราะว่าน่ารักดีนะคะ ลายลวดลายสวยแล้วก็กินเก่งนะคะ อ้วนดีนะคะ ตัวตัวเล็กตัวเตี้ยนะคะ แต่แบบทรงน่ารักดีแล้วก็ กินข้าวเก่งดูดูกระเพาะเนี่ยดูกระเพาะใหญ่มากนะคะ เขาเป็นไก่เนื้อไง ตัวเขาหนักนะคะ เห็นตัวเขาเล็กๆแบบเนี้ย ตัวหนักกว่าไก่ไฮบริดนั่นอีกนะคะ น่าเหลืองมันยืนอ้าปากมันมันป่วยหรือเปล่า แต่ช่วงนี้ก็อ้าปากกันหลายคนนะคะ แต่เหลืองเนี่ยพี่ฉีดยาไปให้แล้วเมื่อเช้าเนี้ย พี่ต้องฉีดนะคะ เพราะพี่ พี่ไม่รู้ว่า พี่เคยเอา ไบโอกีอะไรไบ อะไรกรีนนะซูเปอร์กรีนนะคะ หยอดให้แล้วก็ไม่หายนะคะ แต่ถ้าฉีดยาสัก หนึ่งมิลลิลิตรนะหนึ่งหนึ่งแบบ บางทีพี่ก็ฉีดศูนย์จุดห้าค่ะ ฉีดหน่อยเดียว ดูดูมากินน้ำ ตัวนี้เป็นตัวนี้เป็นอิมานูเอลนะคะ สองเดือนกว่าแล้วนะคะ ตัวเนี้ยสองเดือนกว่าแล้ว เห็นเห็นขนด้านล่างไหมกำลังจะขึ้นนะคะ เขาผัดขนนะ เนี่ยขนด้านล่างก็จะเป็นฟูๆแบบนั้นนะเห็นไหม อีกตัวนึงเป็นอเล็กเซียนะคะ ตัวโน้นนะ ผัดขนเหมือนกันนะคะ มาเล่นมุ้งของพี่เหลืองทำไม เมื่อเช้าเอาเอามุ้งอันนี้มาครอบให้เหลืองนะคะ มาคุมให้เหลืองไม่ให้ลมโกกเขา แล้วพอเขาเริ่มจะดีขึ้นพี่ก็ปล่อย สัก ถ้าได้ครบสามเดือนนะคงได้ฉีดฉีดยาอาฮิวานะคะ ลูกเป็ดพวกเนี้ย ก็หมดแล้วค่ะเพราะพี่พี่ฉีดแค่นี้พี่ไม่ได้ ก็จะมีเหลืออีกไหนไหนไหนไปแกล้งไก่เห็นไหม ไหนไหนไปแกล้งไก่เห็นไหมคะ ติดเชื้อมาจากพ่อเขานะพ่อแม่เขาทางโน้นนะสามสี่ตัวนะ สี่ตัวแรกนะชอบแกล้งไก่ ก็คือ ตารางทำวัคซีนของแต่ละที่ทำวัคซีนไม่เหมือนกันเนาะ ของพี่ก็ อืม สำหรับตัวพี่นะที่ที่สำหรับลูกไก่ลูกเป็ดพี่ทั้งหมดนี่ก็คือ ถ้าเป็นนิวคาสเซิลอ่ะพี่หยอดให้ทุกสองเอ้ยทุกสามเดือนนะคะ แต่พวกเขาได้ ได้สิบกว่าเดือนละอายุอะไก่นะคะ แต่พอสามเดือนพี่ก็หยอดให้ครั้งหนึ่งบางทีก็สี่เดือนนะคะ ก็นิวคาสเซิลมีการซ้ำนะคะ แต่แต่อหิวากับกาฬโรคของเป็ดอะพี่ไม่ซ้ำแล้ว และอหิวาไก่พี่ก็ไม่ซ้ำแล้วนะคะ พี่ฉีดทีเดียวพอ แต่ที่จริงเขาอาจจะต้องมีตารางของเขานะคะ ถ้าเกิดใครเลี้ยงก็ไปศึกษาดูในตารางได้นะคะ พี่ฉีดแค่นี้นะคะ เพราะว่า ก็ เพราะว่าแถวเนี้ยบางคนก็ไม่ฉีดไม่อะไรเลยนะคะ เขาก็เลี้ยงเลี้ยงได้นะคะ ถ้าไม่มีโรคไม่เกิดโรคอะไรอย่างเงี้ยนะ พี่ก็กลัวเสียใจทีหลังเหมือนกันนะว่าไม่ได้ฉีดให้ตามตารางอ่ะ น่าเห็นไหม ไปยืนหลับนะคะนะ ยืนหลับอยู่นะคะ เอ๊ะจูเลียเป็นไรนะ เดี๋ยวเอาซุปเปอร์กรีนมาหยอดให้นิดนึงดีกว่า เพราะครั้งที่แล้วจูเลียเป็นขี้ขาวอยู่ค่ะ แล้วเพิ่งหายป่วยมาได้สักสองอาทิตย์เนี่ย มายืนหลับอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะคะ เพราะว่าน่ะจูเลียมันยืนหลับอยู่ในบ้านนะเห็นไหมคะนั่น ก็เดี๋ยว เดี๋ยวไปเอาซุปเปอร์กรีนมาหยอดให้น้องหน่อย หรือว่าลมแรงเขาก็อยากหลับก็ไม่รู้นะ บางตัวก็นั่งหลับเลยก็มีนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้พูดคุยกันไร้สาระอีกแล้วนะคะ ถือว่ามาดูเป็ดเนาะแวะมาดูเป็ดวันร้อนๆอากาศร้อนๆนะคะ วันนี้สถานการณ์ปกติดีนะคะ ไม่ปกติคือจูเลียเนี่ยยืนหลับ อ่าสำหรับวันนี้นะคะ ลากันไปก่อนเนี่ยอีกวันหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ